ฮะ
ว่าว่าค่าน้ำมันโดด
มันน่า
<laughs>
จะเอาเฮ็ดหยังเออ
โอ้ยเที่ยวโลกอยู่เลยมานี่
อ่าแล้วบ่อยากลงรถพี่น้องมานี่จอดรถก็บ่ได้บาดนี้ตาย
ไอ้ดูเฮ็ดจะได้แน่นี่
เฮ็ดจังได๋แน่นี่
เอา
ฮะ
เอาเบิ่งแน่
เอาเอา
ไปไปไป
เนี่ยนี่สิไปแม่จะขี่ซื้อรถใหญ่บ่เนี่ยนี่หวะฮะ
เดี๋ยวได้ยศใหญ่
เอาเอาเอาสบ
สบายดีป่ะลูก
อันสบายดีลูกสบายดีนะป้าป้าไปป้าเลยนี่ล่ะสบายดีจังดิสบายดีนะสบายดีกันโอ้ยสายป่านบ่สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนพี่น้องเมื่อนี้กาสีเมื่อส่งอีแม่เนาะหลังจากเพิ่นมานอนผีสองคืนพี่น้องเอ้ยสองมื้อสองมื้อสองคืนเออสองคืนกับมื้อหนึ่งพี่น้องสองอะไรเนาะ <laughs> ก็เลยน้องสายป่านก็แค่แน่นะพี่น้องเอ้ยเพิ่นไข่ไข่อันนั้นนะไข่ข้อข้อแรงซื่อข้อพิดานนั่นแหละพี่น้องข้อไข่ให้พี่ละแต่ในมื้อนี้เป็นสิมื้อไหนเนาะ
หนังเจ้าใครเด้
<coughs> น้องชอบไข่แล้วบ่แต่จะไปนอนเพื่อนเอ่อน้องสายป่านมาวันไปบ่ฮะอืมนั่นพี่ที่ไหนฮะไปบ่ไปบ่ขี่รถบ่ไปว่าสิมื้อส่งเด้อไปขี่รถก่อนเนาะไปหาเลาะเที่ยวกันเนาะตอนสิมาส่งก็สิไปอันนั้นพี่น้องเอ้ยไปซื้อถ่านนะซื้อถ่านให้อีแม่เนาะเพราะว่าอยู่เรือนเพิ่นบ่มีถ่านดังก็สิไปหาซื้อถ่านให้เพิ่นก่อนแล้วก็สิพากันเมื่อเด้อนะไปหอบเครื่องหอบของ
สบายดีเด้อ
ขึ้นรถ
ใช่แหละฟัง
ขึ้นรถ ฮะพูนเตรียมขึ้นรถพูน
โอ้ย เออ
<laughs> เอ้ย
เดี๋ยวจะขึ้นรถแต่พี่น้องเอ้ย
มากแนะอยากขี่โดดนะ
เออ อืม
หาเงินให้มันได้เด้อเด้อมาซื้อรถเด้อ
มา
เออ
อ่ะ
ฮ่อ
อยากขี่ขี่โดดบ่หรอวะโอ้โห
เออ
จะหาเงินเก่งๆเด้อไปมาออกออกทาว่าอยู่นอกถูกไป
ออกถามว่าเริ่มบ่มาทาถอยรถออกเด้อ
ไปไป
มาพี่ดุคิง
ออกก่อนลูก
มาพี่ดุมา
เอามาให้กุญแจรถกินนี่ที่ขนม
ว่า
อ้าวลูกหมากิน
ถอยมาเลย ถอยเด้อถอยเด้อแดดออกพี่น้องมื้อนี้เบิดพายุแล้วบ่นี่ไปขึ้นขึ้นบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายปะ
อืม <laughs> เอาหนูเอาขึ้นเจ้าอ้าวตาซื่นขึ้นเลยเฮ้ย <laughs> เอาไปอึ๊บอืม
ใจได้
คิดเลย ไปหาเลาะซื้อทานก่อนพี่น้องเอ้ยจักสิมีจักบ่มีหาเลาะบอกเลยมาหาเลาะมันทานมันหายากยามนี่
ก็ได้ซื้อไว้
จักพุ่นละแถวบ้านลุยนางงามพุ่นละแถวรักเศร้าเศร้าหกเศร้าสี่พุ่นละเนาะ
โอ้ลูก
พี่น้อง
อ่าเดี๋ยวรถก็ไปเลยเด้ไปอยู่เด้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไป
ไปดิไปไป
เออ
เนี่ย
นี่
เอาทางนี้
อ่ะถือให้ดิอืม
จอดอีกแล้ว เจ้าก็บ่ใช่ก่อยเอ้ย
พี่น้องเอ้ยหายรถจอดหายเอาซะ
เออ
หรือว่าเพื่อนเป็นอีหยังนี่คือการคาดงอกขึ้นมาแท้ๆแล้วรถจอดโอ้ย
เออ
สิได้พากันขี่เบิดมื้อ
รอกี่วัดเบอร์ได้แนวดิ
แล้วสิลองจอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราสิลองจอดรถจอดน้ำปลานะจอดรถก็จอดก็อืมจอดอ่าจอดแล้วไปอ่าแล้วบ่อยากลงรถพี่น้องมานี่จอดรถก็บ่ได้มานี่
โอ้ยดูเฮ็ดจะได้แน่นี่
ตาย เฮ็ดจังได๋แน่นี่
เอา
ฮะ
เอาเบิ่งแน่โอ้
เอาเอา
ไปไปไป
เนี่ยนี่สิไปแม่จะขี่ซื้อรถใหญ่บ่เนี่ยนี่หวะฮะ
เดี๋ยวได้ยศใหญ่วะดูวะ
เอาไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไปไป
ไปไป
ไป
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไป
นี่ไปเลยไปเลยนี่
โอ้ย
นี่ไปแล้ว
อยากมาวันนี้
พี่น้องเอาแล้วเป็นไปแล้วสายป่านเป็นไปแล้ว
คือเป็นแนวนี้สายป่าน
แท้ๆอยากขี่รถอยากขี่รถซื่อๆดอกเนี่ยอยากขี่รถใหญ่มันซื่อๆมันจะขายเนี่ยฮะ
เออ เออ
วะ
แม่น
อยากให้บ้าไปหับซื่อๆบ่นี่
อืม
ฮะ เออ
สร้าง
คอยแล้วว่าเพิ่นเป็นหยังพี่น้องเอ้ย
ก็ยังว่าเพิ่นเป็นหยังคือกับหอยเห็ด
คอย จอดกลับรถบางอย่างนี่อ้วยรถบางอย่างนี่ให้เอ้าเป็นหยังสายป่าน บัดขี่รถไปผัด เช้าเอ้าแสดงว่า <laughs> มันบ่ให้จอดรถตีนี่ขึ้นมาเนี่ยสิจอดซื้อท่านได้อยู่บ่นี่ สิจอดซื้อท่านทางหน้านี่เนาะแล้วสิจอดถามเขา อันสิให้เด้อเฮ้ย ท่านก็เลาะ
มีคนมาค่ะ
เลาะเบิ่งก็คือสิมีแต่หาดเรียวนี่แหละพี่น้องเนี่ยจอดถามราคาเอาแว่นลงเบิ่งนั้นได้
เออสิแบบไป
มีท่าน ท่านสอบเท่าไหร่เหรอ
บ่แน่บ่แน่เอาหมูเอาหมู
ฮะ สิบแปด
เอาหมูเอาหมู
เอามาแม่
เอา แล้วเอามันได้เบิ่งกัน
ถ้านั้นก็จอดรถบ่ได้อีกแล้ว
เฮ็ดบาดนี่
เซฟบาดนี้
บ่ได้ถามเบิ่งทางหน้านำจักสอบเท่าใดเนาะ
ไปถามเบิ่งข้างหน้าบ่
ฮะ
ยันว่าบ่มีไปเบิ่งตัวนี้มันกะอยู่บ่
เอาก่อนก็ได้จักหาสอง ญาติว่าเข้าบ่มีขาย
มามา จอดรถก็บ่ได้บาดนี้
โดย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 
มึงแน่อันยังหันยังหันเฮ้ยอามูวะเดี๋ยววะ
มามา
อามูมึงแน่มึงแน่ผูกอามูอามู
จอดรถบ่ได้ จักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย
จังไรก็แล้วเดี๋ยวดู
จักหน่อยไปจักหน่อยไปจักหน่อยไป
โอ้ย
จักหน่อยไปจักหน่อย
จอดเป็นหยัง ญาติว่าไปหาหมอบ่จ้าจอดรถ
บ่แม่น
ยังเคยคือหยานนี่
จอดรถที่ไหนมันหาย
จะยานยัง
นี่แหละ
ญาติว่าไปหาหมอบ่ บ่รู้วะ
สอบหนึ่งสิบแปดพัน
แม่ยังเรา
จอดรถแล้วหายดูดู
ยังยังนี่พวกนี้พวกนี้พวกนี้
สายป่านเอ
เอาพวก้นี้
ย
เอาเอา
แม่เราเอาหาสอบเนาะ เอาหาสอบก่อน
สถานีไฟก็นั่งนี่นะ
เท่าไหร่มา
ห้าสอง
แปดห้า
สิบแปด สิบแปดจะถึง
สิบแปดกับห้าสอบ
อ่าสิบแปดกับหาสอบ
สิบแปดห้าสอบเท่าใด
เออนะ
บ่ได้เอาขึ้นบ่
เอาขึ้นแต่ปะเอาขึ้นนี่ดิ ไป เศร้าหายแล้วบ่หนุ่ม เศร้าหายแล้วบ่เฮ้ย เศร้าหายแล้วบ่ โอเคโอเคเดี๋ยวเอาไปข้าวเดียว เออ จอดรถยามไรบ่ไหลโอ้ยตายแล้วล่ะ
อะไรอีก
สิเมื่อไรวะสิอยู่ได้วะนี่อยู่ตั้งหลังวะ สิบ่ได้อยู่ในในเด้อประเด็นนี้ <laughs> อย่าขี่รถพี่น้องเอ้ย จอดรถบ่ได้
ก็มาเป็นแนวนี้ดู
เออ
จอดรถบ่ได้ไห
เออ จอดแว่ถามทานอีกเจ้าหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามันบ่แพงปานใดเนาะ อยู่หั้นมันแพงโพดได้เอาแต่หาสอบ
โดดโดดเนาะ
สายป่านให้ จอดรถบ่ได้
บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย แม่แปลก
อันนี้คือบ่ให้วะ จอดรถคือบ่ให้วะ ฮะ
จอดรถซื่อๆลงให้สิให้ เราจะลงกับไปนี้
นี่ไปถามฐานเนี่ยเขาบ่ขายนะ
ไปแล้ว โอ้ย อะไรก็ไปเนาะลูกเนาะ
เห็นเขาวางปลาไว้ใส่เอง
ไม่ใหญ่ไปไม่ใหญ่ไปทำไปอ่านอันนี้ให้หรอ ตาเจ้าตา
ไปไปเรียกก็ไปเลยเรียกกันเลยไปเลยไปไป
พูดนะคะ
เออ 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 ซื้อทานเพิ่มอีกเพิ่นน่าจะสอบเลย ประมาณหาสอบเนาะ ซื้ออยู่หันอีกหาสอบมาซื้ออยู่นี่อีกหาสอบแต่บ่ฮู้ว่าราคาเท่าไหร่ หาอีเมลแล้วอะ
ยากอันใด
เท่าไหร่
พ่อบ่ สิบแปดคือกัน
อ๋อ
มาไปขึ้นเมื่อกี้
ปะ เมื่อบัดนี้ ได้สิบสอบผ่านให้อีแม่เนาะ
อืม
เหมือนจังมากตัวทานยามนี้มันก็อึดแน่นะเป็นยามฝน
ใช่ค่ะ
สอบเดียวสองสอบ
สอง
เดินทางมาอ้อบรรยากาศดีขนาดพี่น้องมัน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน จักสิฮอดจักมื้อ
มา
พายุ
มาแห้ง
เออมันก็ ไหล
มันไหนก็มา
เออ นี่เด้นี่กลัวบ่
น้ำไหลเขา
เห็นบ่
มันเสียอยู่ ป้า
เด็ดเนาะ
อะไรอะไร
โอ้ย
ว่าอันนี้ยังอยู่เอาอยู่อยู่อันนี้อยู่ อืม
ออดแล้ว
เหนียว
ท่านหอดเหือนในหอดทางเขาพี่น้อง ทางเขา บ้านนาคาม ต่างหลัง
นั่งแบบเหมือนเนาะ
ทางก็เปื้อนหน่อยหนึ่งนะ ปึ๊บ สายป่านนี่รับหรือว่าคือเงียบวะ ฮะ จอดรถนี่มันสิลุกน้ำหมู่อยู่นี่
จำดี
ยามไปลุกเนี่ยมาจากเนาะ
อยากนอนแน่
อ้าวทางพี่น้องเอ้ย เปื้อนนี่ขนาด น้ำแรงก็ง่ายยามพ้นกับเปื้อน
ว่าท่านมีนะบันได เนาะ
บ่มีนะฝนตกหน่อยเดียว
ก่อนที่ไทยอยู่
ก่อนที่ทำเนี่ย
เอา
แล้วเบื้องนี้เขาเอาอันนี้ นะ
อืม
เอาน้ำอันนั้นขึ้นบ่น้ำเสขึ้นบ่
ว่า
แม่เขาเขามันคือแดง
บางหันเด้เขาเอาน้ำเสขึ้น
อืม
เขาเอียงคือแดงมันเลยคือตายนี่ มันวัดแดดเนาะ
แดดบ้านแดด
เออมันรับวัดแดดบางอย่างเลยแม่เอ้ยเขาเขาโปมน้ำใส่ แต่ก็มันแดดแห้งบางสองสามวันเลย วัดแดดไปภูมิที่แรงเว้ย
กะกระแดง
กะกระแดง
อืม เสียลูก
อืม
แม่
โอ้กะอยู่นี่
ยากับกะ
ก็ไม่ยากแต่ว่ากะอยู่นี่
ยากับกะพอดี
เออ น่าเอาแล้วเขาว่าเต็ม
ปนกัน
ขี่รถจักรยังหยะพี่น้องเอ้ย ย่างนี่ ย่างยังหยะกว่า ย่างที่ว่าบ่เปื้อนนี่บ่ได้ หอดแล้ววันนะครับพี่น้องหอดแล้วพี่น้อง โอ้น้ำลายเนาะแม่
อืม
ได้อยู่บ่ตักสอนฮะ ได้อยู่ เออ
ปลาแก้วปลาหน้า
ฮักกะสอนยังไงบ่ได้เนาะ คือเทียนไปตักกับบักเซยตะกี้แม่เอ้ย มันบ่มีเลยเนาะสอน
หน่อยคนเลยที่ตักกัน
เออ ตักสอนห่างก็สิได้ละ
ตอนห่างก็ให้บ่ได้ได้ปลามันตัวหน่อย
นะ เอามานะ ท่านเอาไว้ใช่ไหม
บ่ได้โทษแต่บางนิดหน่อย
เขาไปอันนั้นลำหน้ายังบ่
เอาไว้นี่เห็นได้ค่ะ
เอาไว้นี่แหละก่อนพวกเพิ่นมาเอาเองเนี่ยพวกเพิ่นซอง คนพวกเพิ่น
เอาไว้
ขอยก็จิพาเมื่อเนี่ยนะหายามมองยามตรง บ่ได้ขามไปได้ เอ้ยถือกล่องนะ ใช้ป่านรับเหรอ
ดาบาท
เออ มันเสียกอะไรอยู่วะ หมอแรงของเจ้านี่เอาเมื่อนะ หมอก็มักสุก ในชิปสอบ มันนั้นจังสั่งเขามันนะเอามาส่ง
อืม พ่อดีดอก พ่ออะไร
เขามาจอดรถ ผมมีรถจอดหรอบอก
บ่
มานั่งไปเสร็จวัน
ตะนางฮะแหละ
ฮึบ
เอาไว้พ่อ
เอาไว้นี้ก่อน
อย่ามันสูง
มัน ไอ้ช่องไอ้น้องมันมาเอา
ไปค้นทำแม่คิง
จดบ่มี
ไปค้นทำไหม
ใช่ถูกถูกไม่พ้น
ไปไปค้นฐาน ฮะ ไปค้นจอยเผา เพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นแฮงเฮ็ดแน่น้องน้ำคิง โอ้น้ำได้เฮ้ย
ไปบัดนี้ มาแต่เฮือนนี่แหละ แต่เฮือนเจ้าเอามือนี่ อืมหลับ เอ๊ะตื่นขึ้นมาเออ กูบ่ได้อยู่ในรถอีกแล้วมันสิบ่ะเออ เออมันตาย เมื่อไร เมื่อตั้งหลังเมื่อตั้งหลัง
ว่าว่าค่าน้ำมันโดด
ฮะ
ว่าว่าค่าน้ำมันโดด
มันน่ะจิเอาเห็นอย่างเออ
โอ้ยเที่ยวโลกอยู่เลยมาเนี่ย ใจเด้อ
ไอ้มันเป็นหน้าที่มันเป็นหน้าที่
ใจแต่เจาะอยู่
มันเป็นหน้าที่ของลูกอยู่แล้ว
มาแต่หาหมอสองคืนนะพูดผัก
ยังคือหมอคิงคือเขาเป็นหมอคิง
โอเคจะไปไหนหมอคิง
มันส่งจืดๆระวังเหยียบอันนั้นงานนะฮะ
เอามา
อ่าฮะ อ่าฮะ
เอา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 ให้เอื้อย
เอาอีหยัง
เอาลูกอ่ะ
โอ้
นี่นี่นี่เอาลูกอ่ะ
เอา อยากเมื่อน้ำนะหมอน้ำคิง
เมื่อบ่ลูก เออเพิ่นกินหอดน้องนะบัด
เอาไปบายติ ปานบ๊ายบายนะ
บาย
บายมันจะมาขี่มาให้เนาะ
ขอบใจเด้อ ใจบ่าว
มันจะมาขี่มาให้เนาะ
บายเด้อลูก
ไปคิง ยังคือหนาสาวแต่คิง
น้องเมื่อ
โอ้มุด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 
มุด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 
น้ำคืนพี่น้อง ไปเข้ามาเมื่อ หมอคิงกับชี้เฉาๆหน่อยหนึ่งนะหมอคิง อืม ไปพี่น้อง อะไรก็จะได้ปิดคลิปไปเพียงเฉลี่ยเนาะ จะได้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบอลนี่เด้อพบกันคลิปหน้าพุ่นเลยพี่น้อง สบายดี